ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ อันนี้บักทั่วยาวยาวนะคะ บักทั่วยาว ถั่วฝักยาวนี่แหละ วันนี้ มื้อนี้ สิมาเก็บแนว เพราะว่าเฮาสิบ่ซื้อเม็ดเพิ่น เฮาก็จะประหยัด เฮาก็สิสืบแนวไปเรื่อยๆ บ่เก็บบ่ได้ คนลักไปเฮ็ดแนวมันงามหลาย
ขี้ขโมยเห็นบ่
เออ ขี้ขโมยเห็นก็บ่ได้
ขี้ขโมย
เอาไปตากเฮียนดีกว่า เดี๋ยวบ่ได้พัน
บ่แม่นลักแต่หน่วยเด้ ลักฮอดแนวมันแหม
เออ เฮ็ดหลาย
ขี้ขโมยหลาย
โอ้ย คักอีหลีว่ะ
สวนยายสิน
งามอีหลี ก็บ่ มันก็เป็นตาลักเนาะ นี่เปียง
หน่วยนี่มันคือ
ปื๊ด เบิ่ง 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 เบิ่ง
ว่ายาวปานใด
ปีหน้าสิขายแนวเด้อบัดนี้ ป๊าด นี่ ศอก
ศอก
ศอกอีกกับ 10 เซน
ทั้งก้น
อูดอูดอาลาดอยู่คือเจ้าของไง
พุ่นแหม อันนี้ฝากกันนั่น แม่น มันหน่วยนั่นแล้ว มันหน่วยอัน
เอาเสียงไว้ เสียงไว้
เสียงไว้ เสียงไว้
อย่ามาเห็นเด้อ
เออ นั่นแหละ มันยาวอีหลี
เบิ่ง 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 เนี่ย
ได้แขนหนึ่งแหละ แขนหนึ่งเลย แขน
เนี่ย หอดปื๊ดพี่แม่ พูดน่ะ ไม่ได้พูดโกหกนะคะทุกคน ยาวมาก ปุ๋ยขี้ไก่
ปุ๋ยขี้ไก่
ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี เพราะว่า
หน่วยฝากกันเข้าไปอีกก็ยาวคักเด้นั่น เห็นบ่ เห็นบ่
บ่ใส่ปุ๋ยเคมี
นี่ยาวคักเลย เบิ่งปะ
บ่ใส่ปุ๋ยเคมีเด้อ ใส่แต่ขี้ไก่
ปุ๋ยเคมีแพงอีหลีค่ะ บิดงวดนี้
ปื๊ด เบิ่งดู
จ้า
ประมาณ 30
แขนหนึ่งพอดี แขนหนึ่ง
70 70 เซน
แขนหนึ่ง
ยาวอีหลี มันว่าแขนหนึ่งวะ บ่แม่นศอกหนึ่งนะจ้า แขนหนึ่ง เก็บก่อนเด้อ
เก็บจ้ะ
ขี้ขโมยหลาย
ขี้ขโมยหลายเนาะค่ะเนาะ
โจร
สัมพางมาพ้อก็เก็บไปไว้ซะ มันนับเบิ่งบักถั่วแนวเสีย โอ้ย ว่ามันเสียตั้งแต่บักถั่วตำบ่แม่นตัวนี้ซั่นดอก
ถั่วแนวแฮงคักกว่าเนี่ย เอา มันเก็บได้แล้วแหละ เก็บได้แล้ว
จังหน่วยจังซี่เนาะนี่ไหมเห็นไหม นี่ไหมหน่วยจังซี่ไหมเนาะ
อันนี้ก็เก็บยังไม่ได้
เออเก็บบ่ทันได้
อันนี้ถ้าตำนี่ก็แซ่บด้วยนี่มันว่าถ้าบีบลงมันว่าท่านไหนนั่นอยู่ไหม
เอาไว้เฮ็ดแนว
ว่าท่านเดี๋ยววาวอยู่
เอาไว้เฮ็ดแนวต่อ
เอาเสียงไว้
เสียงไว้
ซ้ำนี่ก็เก็บรถเด้อยาย
เอ้ยยาวอีดีเนี่ย
เนี่ย ว่าท่านได้แห้งปานใดก็เก็บรถเด้อมันตากได้ เนี่ยยังแสบมันก็ตากได้ เอาไปตากเฮียน มันค่อยสิบ่ถือลัก เนาะ ปลูกไว้อีกบ่เนี่ย
พุ่นเด้เป็นพุ่มแล้ว
ผลิตภัณฑ์ของยายสิน โอ้ยหมดกะหลาย
โอ้เพียลงตัวบ่ได้ฉีดยาเลยเพียลงเนาะ ต้องฉีดยาไว้บัดนี้ กินเบิดหุ่นนี่แล้วเก็บเอาหน่วยมันแล้ว
ฉีดอยู่ติ
บ่ต้องเอาไอ้ผักกระเดามาพ่นนี่แหม เออยาสูบแหม
ยาธรรมชาติอะนะ
แม่น
ที่แอดเซรี่เฮ็ดไว้อะ
แม่น ที่เอายาเส้นนี่แหม พี่เด้พี่แหม
กินโชว์มัน กินโชว์ก็นู้มันแซ่บปานใด
แซ่บตัว
อันนี้ โอ้โห
กรอบบ่ กรอบลูกใหญ่ลูกอวบ
เนาะ
ทั้งอวบ
พอกับพอนิ้วโป้ นิ้วก้อยก็ใหญ่กว่า
กินได้
นิ้วกลางก็บ่ได้ อันนิ้วนาง พอกันเลย หวานกรอบ บ่มีขายเบิดแล้วค่ะ
บ่มีขายเบิดแล้ว <laughs> ลูกค้าตามอยู่แต่บ่มีขายให้
พันก็บ่มีขายจ้าคนหลักเบิดแล้ว
ได้แต่ตั้งแต่สิพ่อสิเฮ็ดแนว
คนหลักเบิดแล้ว
คนเห็นมันยาวเนาะคนเห็นมันยาวแหม่คนก็เลยเออ
เพิ่นก็อยากได้พันเนาะ
แม่น
แต่เฮาก็บ่อยากให้เพิ่น
บ่แม่นบ่จงหลายเด้บ่แม่นน้อยเด้จงหลายอยู่เด้รอบแรกนี่เห็นว่าหน่วยยาวนี่บ่แทบสิบ่เอาไปกินเลยล่ะ
ผู้สาบอกยายสินว่าเอายาวๆไว้เลยเด้อ
ทั้ง
ปลอดสาร
ทั้งกินทั้งเก็บพันธุ์เนาะค่ะเนาะ
จังซี่ล่ะ มันค่อยบ่สูญพันธุ์ ปลูกแล้วก็เก็บพันธุ์มันพร้อม อย่าไปซื้อแต่เขา มันเปลืองเงิน
<laughs> เฮาจ่งได้ เฮาก็จ่งไปนำเนาะ ประหยัดรายจ่ายเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ มันก็หลายเนี่ย หลายคักอยู่ ป๊าด ตัวเนาะ มันก็ยาวคักอีหลีเนาะ จั่งซี้แหม
คนอยากได้เนาะ
คนเห็นเนาะ
เขาก็สิเล็งอยู่ล่ะ ว่าแม่ยายสินบ่มาก็เรียบร้อย
แม่น
หวาน
ก็เฮาก็บ่ได้มาอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะ
มาปุ๊บก็เก็บไปเลย ใช่ เอา บัดนี้เฮาก็ลาท่านผู้ชมตัว เฮาได้สายพันธุ์แล้ว
จ้า
ได้ปุ๊บ ปลูกต่อไป
จ้า
สืบสายพันธุ์ต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีได้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>